แล้วถ้าใครชอบกีฬาทางน้ำนะคะ แล้วก็แนะนำเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์กีฬาทางน้ำนะคะ ก็จะมี windsurf มี parachute มีกิจกรรมอะไรให้เราได้เลือกหลายอย่างสำหรับคุณผู้ชายหรือสำหรับเด็กๆที่รู้สึกว่า ไม่อยากรอคุณแม่นิ่งๆ <laughs> อยู่ที่โรงแรมตอนที่เราไปวัดกันนะคะสำหรับเวลาที่คุณแม่ไปฟังเทศน์เนี่ยทิ้งคุณผู้ชายกับคุณเด็กๆไว้เนี่ยบางทีก็อาจจะอยากหาอะไรสนุกๆทำนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็แนะนำเลย อันนี้คืออะไรคะพี่ amara watersport
ทางร้านเราถนัดเรื่อง windsurf คือตัวนี้ แล้วก็เรื่อง SUP SUP ก็คือ stand up paddle board บอร์ดพายนะฮะแล้วเราก็มีเรือใบ CATAMARAN เราทั้งสอนทั้งขายรับฝาก แล้วก็train เด็กก็ดูแลทุกอย่างครบวงจรเกี่ยวกับกีฬา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณเกตเมธานี
ค่ะค่ะ
เขากับลูกชายและน้องอีกคนหนึ่ง30 นาทีก็เล่นได้แล้ว
โอ้โห หรือว่าไอเนี่ยยาก
ตัวเนี้ย
stand up paddle เนี่ยที่มันยืนทรงตัวแล้วห้ามล้มเลยอ่ะใช่ไหม
อั นนี้ง่ายที่สุดนะในบรรดากีฬาใช่
เนี่ยเหรอง่ายสุดแล้วเหรอ มันต้องทรงตัวอย่างเดียวเลย
เราควรจะหัดเรียนตอนน้ำเรียบเวลาเนี่ยอย่างวันเนี้ยน้ำเรียบ
อ๋อ
แล้วก็บอร์ดของเราที่มีส่วนมากจะเป็นบอร์ดที่กว้างหน่อยนะลายๆสวยๆนั่นน่ะจ้ะ
อ๋อโอเค
ที่ตั้งอยู่นั่นนะสองอันในสุดนั่น
ถ้ามันใหญ่สุดนี้มันก็ไม่ล้มดิใช่ไหมเพราะว่ามันใหญ่อะ
มันใช่มันใหญ่มันจะไม่ค่อยล้มแล้วเราก็ย่อไซส์ลงมาพอเราเริ่มเก่งขึ้นเราก็ย่อไซส์ลงมา
มันทรงตัวได้ดี เริ่มเก่งขึ้น
และส่วนของเราก็มี surf skate ด้วย
อันนี้ก็คือที่มาถ่ายตอนเนี้ย
จ้าที่เราถ่ายตรงเนี้ย
อ่า
surf skate นะ
ไอ้นี่มันเล่นในพื้นไม่เรียบก็ได้เหรอคะไหนพี่ลองเล่นโชว์หน่อยดิมัน
เนี่ยจะเล่นตรงนี้เลยแค่ตรงนี้ Can you play a little bit later on? Yeah, with this or that one? เราเป็น Trash Hero ของประเทศไทยเราก็จะเก็บขยะมาแล้วมาสอนเด็กจ้ะเราพยายามจะนำขยะมานำกลับ
นี่อะไรนะคะ อันนี้คือที่เก็บมาจากขยะทะเลเหรอ
นี่ใช่ น้องที่ร้านเขาเก็บขยะเป็นไม้กระดานมา
อ๋อ
เขาก็เลยไปซื้อมาไปเอามาแต่งแล้วทำ <laughs> แล้วใส่ trash เข้าไป
สุดยอดเลยอ่ะ นี่เป็นการแบบอนุรักษ์ที่สามารถเอาขยะมาใช้เป็นกีฬาที่เขากำลังฮิตกันอยู่ด้วยนะ
มัน เอาใช่ใช่ ค่ะ เพราะ ใช่ใช่ เราเป็นครูสอนกีฬาเราเป็นนักกีฬาทีมชาติเราเปิดโรงเรียนสอนเยาวชน
อืม
เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยปลูกจิตสำนึกเด็ก
โอเค
ถ้าอยากดูหาดูข้อมูลเพิ่มเข้าไปดูที่ amara watersport ก็ได้
ค่ะ
นะแล้วก็ไปกดในนักกีฬาสานฝันหรือกดใน YouTube
อื
ก็
มคือนอกจากจะสอนเขาเล่นเป็นแล้วยังสอนให้เขามี
มี
mindset ที่
ใช่ใช่อันนี้เพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเพราะเราอยู่ตรงนี้เราเห็นปัญหาขยะทะเลไง
รู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย อ
ว่ามันเยอะมากเราก็เลยเปิดเป็นโรงเรียนสอนเยาวชน
ืม อืม
เรื่องสิ่งแวดล้อม
อื
กับกีฬาเพราะมันต้องไปคู่กันน่ะ
ม อืม
นะ สัตว์มนุษย์สิ่งแวดล้อมมันต้องอยู่คู่กันแต่ตอนนี้
ดีเลย
เราทำตรงนี้เราก็เลยเอากีฬานะไปเป็นตัวเชื่อม
ค่ะ
เพราะเราเห็นมากับตัวเองไง
อืม
43 ปีชีวิตในทะเลของเราเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางลบเราก็คิดถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม มันก็จะยิ่งแย่ไปมากกว่านี้เนาะ
เราจะอยู่กันยังไง นะ
อืม
นะแต่เมื่อกี้ลงไปดูชายหาดยังคะ
โอเค เออเดี๋ยวจะลงไปค่ะ
จะลงไปดูชายหาดเดี๋ยวไป
อ๋อพี่พาไปด้วย
จ้ะ
อันนี้ตระกูลเดียวกันไหมคะ
อันนี้มัน ตระกูลเดียวกันแต่ของเขามันเป็นว่าวแล้วมันจะมีเชือกยาวแล้วบอร์ดเล็กๆเขาเรียก
เหรอคะ
kite surf kite แปลว่าว่าว
อ
แล้ว surf ก็เป็นบอร์ด
ืม
surf น่ะว่าวบนบอร์ด
อ๋อ
surf แต่ของเราเน้น windsurf เพราะ windsurf คือกีฬา main หลักของชีวิตเรา
ค่ะ
แล้วนอกนั้นมันเป็นกีฬาที่แบบ มัน
มันเหมือนมันมาใหม่ๆเรื่อย
ใช่มันมาใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็เรือใบมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบเพราะเราชอบอะไรกีฬาที่เกี่ยวกับลม
ๆอืม
กั บธรรมชาติจ้ะ
ค่ะ
นี่คือ windsurf ค่ะเนี่ยชุดเนี่ยอุ้ย
อ๋อ
นะแล้วเนี่ยกีฬาของเรามันจะกระจายกันอยู่อย่างเงี้ย
เออ
พอมา
เห็นหนูเห็นคนเขาเล่นนี่กันแหละถ้าไทยจะฮิตนะ
ใช่ ใช่ฮิตเยอะ
ถ้าดูมันยากนะ
ไม่อันนั้นนะผู้หญิงเกือบทั้งนั้นเลยนะแล้วเราจะมานั่งรออยู่ทำไมในเมื่อผู้หญิงมันทำอะไรได้อีกเยอะ
อืม ใช้ชีวิตดีกว่า
ใช่
เอานะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่อมราได้มีแนะนำไหมคะ
จ้ะ อมราได้เลยค่ะนะ
Facebook หรือว่า LINE แอดหรือว่าที่ไหน
ไปดูที่ เฟซบุ๊กของ amara watersport ได้เลยค่ะก็จะขึ้นนะ
อื ม
หรือไม่ก็โทรมาถามได้เลย
อ่าค่ะอยู่ในซอยมันชื่อซอยอะไรนะบ้านน้ำเมา
นะ จ้ะ นาจอมเทียน14ค่ะ
นะคะขอบคุณพี่มากนะคะสำหรับความรู้ดีๆแล้วก็ทริคดีๆในการใช้ชีวิตนะคะถ้าใครสนใจทริคและทิปดีๆเหล่านี้เนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่เพจปาริพัสไซหรือว่า
จ้ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
IG ปาริพัสไซเดสนะคะอยากให้สาวๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันทุกคนนะคะ